สวัสดีค่ะเมย์นะคะ ที่เมย์ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือแปลงโซนดีนะคะ แปลงโซนดีมีทั้งหมด 9 แปลงนะคะ ขายไปแล้วนะคะ 2 แปลงนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ 4 แปลงนะคะ คือแปลง D3 D4 D5 D6 และแปลง D7 นะคะ หน้ากว้างของแปลงที่ดินนะคะ หน้ากว้าง 30 เมตรนะคะ ลึก 34 เมตรนะคะ เนื้อที่ดินนะคะ 260 ตารางวานะคะ ขายตารางวาละ 5,300 บาทถึง 5,500 บาทนะคะ อันนี้คือบรรยากาศ ในแปลงโซนดีนะคะ นี่นะคะ แปลงโซนดีนะคะ ถมไม่เยอะนะคะ ถม ประมาณ 50 เซนนะคะ นี่นะคะ ดินนะคะ ดินนะคะ ดินแปลงโซนดีนะคะ นี่นะคะ เราปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือบรรยากาศในแปลงโซนดีนะคะ นี่นะคะ แปลงโซนดีนะคะ แปลงโซนดีนะคะ จะหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือนะคะ นี่นะคะ ถนนในโครงการของเรานะคะ กว้าง 10 เมตรนะคะ นี่นะคะ แปลงโซนดีค่ะ ยังเหลือให้ลูกค้าได้จับจองเป็นเจ้าของนะคะ ตอนนี้ จาก 70 แปลงนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ 18 แปลงแล้วค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ยังทันนะคะ เป็นที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ นี่นะคะ พรุ่งนี้ยังเปิดให้ลูกค้าได้จอง ราคาเงิน 50,000 บาทนะคะ ถ้าหลังวันที่ 2 ไปแล้วนะคะ ก็คือวันที่ 3 นะคะ ดาวขั้นต่ำนะคะ 10% ค่ะ พรุ่งนี้ ก่อนบ่าย 2 โมงนะคะ จะมีการจับฉลากบ้านน็อกดาวน์นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ พรุ่งนี้รีบมานะคะ ให้ชมบรรยากาศในแปลงโซนดีนะคะ ถ้าสนใจที่ดินนะคะ ทักเมย์มานะคะ 0924982979 ค่ะ 0924982979 ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ